ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมนะครับ P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุงนะครับ ทางช่อง P.PRAROP Channel Learning Station นะครับก็ ทุกๆวันนะครับ หรือในช่วงเวลาที่สะดวกนะครับ ผมก็จะมานั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการสอบบรรจุก็รับราชการนะครับ ซึ่งจะมีทั้งในส่วนของแนวข้อสอบแล้วก็เนื้อหาสรุปต่างๆนะครับ มา พูดคุยกันให้น้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบบรรจุก็รับราชการกันอยู่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ช่วงนี้ก็หน่วยงานราชการก็เปิดสอบกันอยู่เยอะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เป็นปี ที่มีการเปิดสอบกันเยอะหลังจากเราผ่านสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่แสนที่จะยากลำบากกันมา เนิ่นนานนะครับ ตอนนี้ก็เปิดสอบราชการแล้ว เพราะฉะนั้นใครที่ ยัง ไม่ได้ สอบไม่ได้นะครับ หรือเพิ่งสอบครั้งแรกก็แล้วแต่นะครับ ครั้งนี้นะครับในปีนี้ขอให้น้องๆสอบให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผ่านปีนี้ไปแล้วนะครับ โอกาสที่จะเปิดสอบกันเยอะๆนะครับ มันก็คงจะเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ อันนี้เพราะว่ามันอั้นมาจากในช่วงของโควิดนะครับ มันอั้นมาจากช่วงโควิด แล้วก็เลยหน่วยงานต่างๆนั้นเปิดสอบกันเยอะมากนะครับ ก็เตรียมตัวอ่านกันให้ทันก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ ได้สอบบรรจุก็รับราชการกันให้ได้นะครับ ในส่วนของผมเองนะครับ ผมเองก็ตอนที่สอบบรรจุก็รับราชการเนี่ยนะครับ สอบเป็นปลัดอำเภอเนี่ยนะครับ ก็ใช้เวลาในการอ่านหนังสืออยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็คือเอากันจริงๆเอากัน เต็มที่เลยนะครับ กินนอนน้อยมากนะครับ เอาเวลามานั่งอ่านหนังสือเอาเวลามานั่ง ทำข้อสอบขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ใช้ในการ ท่องจำใช้ในการฝึกทำข้อสอบเยอะๆนะครับ จนสอบได้นะครับ สอบชำนาญการพิเศษก็เช่นเดียวกันนะครับ จนกระทั่งมาถึง ล่าสุดนะครับ ก็สอบนายอำเภอนะครับ ก็ ช่วยตัวเองมาตลอดนะครับ ก็สามารถ สอบนายอำเภอผ่านนะครับ ด้วยการสอบเพียงแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ สู้นะครับ เราสู้เราต้องทำได้อยู่แล้วนะครับ นอกจากการเตรียมตัวสอบบรรจุข้าราชการนะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ทั้งต่อคนที่จะสมัครเป็น ผู้ใหญ่บ้านกันอยู่ด้วยนะครับ เรามาดูกันเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเลือกผู้ใหญ่บ้านพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ ว่า มีอย่างไรบ้าง เราไปดูกันนะครับ อ่า อันดับแรกเลยนะครับที่เราจะต้องรู้ก็คือเหตุเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับเหตุเลือกผู้ใหญ่บ้านทำไมต้องมีการเลือกผู้ใหญ่บ้านกันขึ้นนะครับ นะครับสาเหตุที่มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาก็คือหนึ่งก็คือมันมีการตั้งหมู่บ้านใหม่นะครับในกรณีที่มีการตั้งหมู่บ้านใหม่มีการแยกหมู่บ้านขึ้นนะครับซึ่งการแยกหมู่บ้านก็ต้องเป็นไปตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ควบคู่กันกับมติครม.นะครับก็มีการตั้งหมู่บ้านใหม่พอตั้งหมู่บ้านใหม่ก็ต้องเลือกผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาใหม่ สองก็คือผู้ใหญ่บ้านว่างลงนะครับเหตุในการเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยมีเพียงแค่สองเหตุเท่านั้นนะครับเราจะไปห้างเหตุอย่างอื่นเพื่อที่จะเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านว่างลงนะครับก็เป็นไปตามพรบลักษณะปกครองท้องที่มาตราที่สิบสี่นะครับซึ่งได้กำหนดเหตุที่ผู้ใหญ่บ้านว่างลงเอาไว้นะครับอย่างเช่นตายลาออกนะครับการถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่งนะครับการ ถูกลงโทษทางวินัยการขาดคุณสมบัติอะไรต่างๆนะครับนี่ก็คือผู้ใหญ่บ้านว่างลงนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่มีหน้าที่ในการจัดให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ไม่ใช้คำว่าเลือกตั้งนะครับใช้ว่าการเลือกนะครับ ก็คือนายอำเภอนะครับเป็นคนจัดให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้ววิธีการในการเลือกผู้ใหญ่บ้านก็จะต้องเป็นการเลือกโดยวิธีลับนะครับการเลือกในวิธีลับในที่นี้ก็คือ การลงบัตรหย่อนหีบเลือกตั้งนะครับเหมือนกันกับการเลือกสอบตเหมือนกับการเลือก ตัวของสสต่างๆนะครับเพราะว่าก็ให้ใช้วิธีการเลือกตรงนี้นะครับมาใช้เป็นแนวทางในการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับทีนี้การเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับก็จะต้องเลือกภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีการจัดตั้งหมู่บ้านใหม่หรือวันที่ผู้ใหญ่บ้านว่างลงนั่นก็คือ มันจะต้องเลือกภายในสามสิบวันนับแต่วันที่มีเหตุให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านก็คือเหตุที่มีการตั้งหมู่บ้านใหม่เหตุที่ผู้ใหญ่บ้านว่างลงนะครับซึ่งในกรณีที่ ภายในสามสิบวันเนี้ยนะครับปรากฏว่ามันไม่สามารถที่จะเลือกให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันมีการประกาศรับสมัครขึ้นมาแล้วนะครับแต่บังเอิญว่ามี เหตุจำเป็นขึ้นนะครับอย่างเช่นมีการจราจรอย่างเช่นมีการอ่าก็เรียกว่าอะไรอย่างเช่นมีการ เกิดภัยพิบัติอะไรต่างๆขึ้นมานะครับหรือกรณีที่มีการ ตรวจสอบคุณสมบัติอะไรแล้วมันไม่แล้วเสร็จอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็จะต้องนายอำเภอก็จะต้องรายงานไปที่ตัวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะสั่ง ให้มีการขยายระยะเวลาในการเลือกผู้ใหญ่บ้านออกไปเกินกว่าสามสิบวันนะครับซึ่งการเลือกในที่การขยายในที่นี้นะครับอำนาจของผู้ว่านี่ก็ขยายได้เท่าที่มันมีความจำเป็นเท่านั้นนะครับอย่างเช่นนะครับ การ ขยายนะครับเนื่องจากว่าผู้ใหญ่บ้านที่ถูกสั่งให้ออกจากตำแหน่งก่อนหน้านี้นะครับเขา อุทธรณ์นะครับเขาอุทธรณ์พอเขาอุทธรณ์มานะครับระยะเวลาในการพิจารณาอุทธรณ์ของ ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปใช้ระยะเวลาการพิจารณาอุทธรณ์ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับเนื่องจากว่าพรบ ลักษณะปกครองท้องที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ว่าตัว ผู้รับอุทธรณ์นะครับมีระยะเวลาการอุทธรณ์กี่วันเพราะฉะนั้นก็ไปใช้ตามพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนั่นก็คือสามสิบวันนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีอำนาจขยายออกไปนะครับ สามสิบวันนะครับตามที่ระยะเวลาการอุทธรณ์อันนี้ก็คือก็เรียกว่าเป็นการขยายเท่าที่จำเป็นนะครับก็ดูว่าเหตุเพราะอะไรถ้าเหตุเพราะภัยพิบัตินะครับก็ขยายออกไปก่อนนะครับดูว่าภัยพิบัติมันจะจบสิ้นอะไรเมื่อไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปต่อไป การเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับต้องเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมอันเนี้ยนะครับก็เอาไปออกข้อสอบได้เลยนะครับว่าข้อใดต่อไปนี้นะครับ เป็นการ ที่ดำเนินการเพื่อให้การเลือกผู้ใหญ่บ้านนั้นนะครับมันเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมนะครับมันเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ประการแรกก็คือนับแต่วันที่นายอำเภอนะครับประกาศมีการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ อันนี้เป็นการห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะครับเมื่อนายอำเภอ มีการประกาศ ให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านแล้วนะครับห้ามอะไรบ้างห้ามจัดทำนะครับ ห้ามให้ห้ามเสนอให้ห้ามจัดมหรสพจัดเลี้ยงนะครับหลอกลวงบังคับข่มขู่ก็คือการชักจูงใจนะครับห้ามชักจูงใจ โดย วิธีการที่มันไม่ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีการในการให้ประโยชน์วิธีการในการบังคับข่มขู่ก็แล้วแต่นะครับ ตรงเนี้ยห้ามเด็ดขาดเลยนะครับห้ามทำนะครับ ต่อไปนะครับ ในวันเลือกนะครับห้ามทำอะไรถ้าในวันเลือกนะครับก็ห้ามโฆษณานะครับห้ามโฆษณาหาเสียงในวันเลือกนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเกิดมีการติดป้ายประชาสัมพันธ์การหาเสียงเลือกตั้งเลือกผู้ใหญ่บ้านเอาไว้นะครับในวันเลือกก็จะต้องไปเอาป้ายนั้นลงมานะครับก็เพราะพอบอกว่าห้ามมีการประชาสัมพันธ์นะครับในวันเลือกห้ามมีการโฆษณาในวันเลือกโฆษณานี้หมายถึงการโฆษณาหาเสียงนะครับแต่ถ้า ตัวของผู้สมัครเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ยาแก้ไอนะครับจะโฆษณาขายยาแก้ไออยู่อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่โฆษณาหาเสียงเนี่ยห้ามทำแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ นับแต่วันประกาศจนสิ้นสุดการลงคะแนนนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการเลือกนะครับวางตัวเป็นกลางนะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมานะครับในการเลือกนะครับเป็นคณะกรรมการ ชุด ต่างๆนะครับที่ทำหน้าที่ในการเลือกก็เจ้าหน้าที่จะต้องวางตัวเป็นกลางนะครับต่อให้ภรรยาของตัวเองต่อให้กิ๊กของตัวเองลงเลือกผู้ใหญ่บ้านก็จริงนะครับแต่ตัวของเจ้าหน้าที่นะครับผู้รับผิดชอบในการเลือกจะต้องทำตัวเป็นกลางนะครับ ใจไม่เป็นกลางไม่เป็นไรนะครับแต่พฤติกรรมจะต้องมีความเป็นกลาง ห้ามกระทำการนะครับ ห้ามกระทำการอันเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนผู้สมัครนะครับการที่ดูว่าเขาวางตัวเป็นกลางหรือไม่ก็ต้องไปดูที่ ดูที่อะไรครับดูที่การกระทำ เพราะในใจเนี่ยมัน บอกไม่ได้นะครับว่าเขาเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางนะครับต้องไปดูที่การกระทำ เพราะเขาบอกว่านะครับ กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาทำอะไรนะครับ จะดูว่าเขาเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางก็ต้องไปดูที่การกระทำของเขานะครับ ต่อไปนะครับนับแต่วันที่นายอำเภอประกาศจนสิ้นสุดการลงคะแนนนะครับห้ามเจ้าหน้าที่รัฐใช้ตำแหน่ง หน้าที่โดยมิชอบด้วยกฎหมาย นะครับเพื่อให้เกิดการได้เปรียบเสียเปรียบแก่ผู้สมัครนะครับอย่างเช่นเจ้าหน้าที่เห็นว่าตัวของ ผู้สมัครคนนี้นะครับ ต้องทำลายชื่อเสียงของเขาก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ก็ไปเรียกมาสอบสวนเรื่องนู้นเรื่องนี้ทั้งที่เขาไม่ได้มีพฤติกรรมนะครับณตอนนั้นอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการที่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยไม่ชอบนะครับเพื่อให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบแก่ผู้สมัครนะครับเพราะทำให้เขาเสียชื่อเสียง อะไรต่างๆก็ว่ากันไป ต่อไปนะครับ การเลือกผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรมต่อนะครับก็คือนายอำเภอนะครับกำหนดสถานที่ปิดประกาศโฆษณาหาเสียงนะครับการโฆษณาหาเสียงการติดประกาศเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวของผู้ใหญ่บ้านนะครับจะไปติดประกาศตรงไหนจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะครับมันจะต้องติดประกาศตามที่นายอำเภอกำหนดสถานที่ให้ปิดประกาศเท่านั้นนะครับ อ่าต่อไปนะครับห้ามซื้อเช่าเวลารายการสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์หรือทำให้ได้เวลาออกอากาศเพื่อโฆษณาหาเสียงนะครับตอนนี้ก็สงสัยข้อนี้นะครับจะต้องไปออกระเบียบเพิ่มเติมมานะครับนอกจากการ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์เนี่ยมันก็ไม่ได้เข้าถึง ประชาชนนะครับเท่าไหร่แล้วนะครับเขาก็เลยห้ามไว้เฉพาะเรื่องของ การซื้อการเช่าเวลาสถานีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์แต่สื่อออนไลน์อะไรเนี่ยมันยังไปไม่ถึงนะครับ โอเคต่อไปนะครับ ทางราชการอาจจัดให้มีการหาเสียงโดยการโฆษณาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงออกกระจายข่าวอย่างเท่าเทียมกันได้นะครับถ้าเกิดจะไปออกสถานีวิทยุออก ทีวีนะครับเลือกผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปออกทีวีเลยนะครับก็จะต้อง เป็นการจัดโดยทางราชการนะครับอำเภอจัดให้นะครับแล้วก็ให้เวลาเท่าๆกันนะครับอันนี้สามารถทำได้แต่อยู่ดีๆนะครับตัวของผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านจะไปออกทีวีเองออกรายการวิทยุเองเนี่ย ไม่สามารถทำได้ ต่อไปนะครับการนับระยะเวลาการว่าง ลงสำหรับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับการนับระยะเวลาการว่างลงถือว่าวันที่ผู้ใหญ่บ้านนะครับมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นวันที่ว่างนะครับ การนับอายุหกสิบปีบริบูรณ์นับยังไงนะครับสมมติว่าเขาเกิดวันที่ สิบสาม สิงหา นะครับการนับอายุตามประมวลกฎหมายแพ่งก็คือนะครับให้นับถึงก่อนวันเกิด ก่อนวันเกิดเนี่ยจะมีอายุครบ อ่า อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นอายุเขาจะครบในวันที่สิบสองนะครับในวันที่สิบสองเนี่ยอายุของเขาจะครบหกสิบปี นะครับถ้าเกิดสิบสาม อายุครบหกสิบปีก็คือวันที่สิบสองนะครับก็คือให้นับมาก่อนวันเกิดที่จะถึงในภายหลังเนี่ย หนึ่งวัน นะครับ แล้วทีนี้ถือว่าผู้ใหญ่บ้านมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นวันว่างไอ้วันที่สิบสามเนี่ยนะครับเขาเป็นวันที่ อ่าวันที่สิบสองเนี่ยนะครับก็คืออายุครบหกสิบปีวันที่สิบสองใช่ไหมครับเกิดสิบสาม ครบ สิบสอง นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าวันที่ผู้ใหญ่บ้านมีอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์เป็นวันว่างครบสิบสองก็คืออันเนี้ยเป็นวันว่าง ฉะนั้นนะครับเขาทำงานได้ สูงสุดนะครับทำงานได้ จนกระทั่งถึงเที่ยงคืนของวันที่สิบเอ็ดเท่านั้นเพราะพอไปถึงวันที่สิบสองปุ๊บนะครับ มันจะเป็นวันว่างของผู้ใหญ่บ้านแล้ว โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ สั่งให้พ้นจากตำแหน่งนะครับถือว่าวันที่มีคำสั่งเป็นวันว่าง นะครับถ้าเกิดตายนะครับถือวันที่ตายหรือนายอำเภอทราบการตายนะครับปรากฏว่าถ้าตายวันนั้นเลยนายอำเภอรู้ในวันนั้นเลยก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าตายมานานแล้วนะครับแล้วนายอำเภอเพิ่งทราบการตายก็ให้นับวันที่นายอำเภอทราบการตายนะครับเป็นวันที่ ตำแหน่งนั้นว่างลง ต่อไปการลาออกนะครับถือเอาวันที่คำสั่งอนุญาตให้ลาออกได้ระบุ เอาไว้นะครับอย่างเช่นเขาขอลาออกมาตั้งแต่วันที่ห้านะครับแต่ว่าตัวของ หนังสืออนุญาตให้ลาออกนะครับจากนายอำเภอบอกว่าอนุญาตให้ลาออกตั้งแต่วันที่หกก็ให้ถือเอาวันที่หกก็คือถือเอาวันที่คำสั่งอนุญาตให้ลาออกนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าทั้งนี้คำสั่งให้ลาออกนะครับไม่มีผลตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ นะครับ ต่อไปนะครับกรณีไม่สามารถเลือกผู้ใหญ่บ้านได้ทันภายในสามสิบวันนะครับอันนี้อย่างเช่นที่ผมพูดมาแล้วนะครับก็คือว่าการขยายวันเวลาในการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ให้ขยายได้ ภายในระยะเวลาเท่าที่จำเป็นเท่านั้นแล้วคนที่มีอำนาจในการขยายก็คือตัวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่มีอำนาจในการขยาย ต่อไปนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดจะแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านในตำบลหรือผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเป็นผู้รักษาการแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับ กรณีที่ตัวของผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นการชั่วคราวอันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ตั้ง ตัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองนะครับเป็น ผู้รักษาการแทนผู้ใหญ่บ้าน แต่ถ้าเกิดว่า ตัวของตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านว่างลงนะครับแล้วมันมีการเลือกผู้ใหญ่บ้านตรงเนี้ยนะครับ คนที่จะแต่งตั้งก็คือ ตัวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้าน นะครับในตำบลแต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านภายในตำบลนะครับหรือกรณีไม่แต่งตั้งผู้ใหญ่บ้านภายในตำบลก็แต่งตั้งผู้มีสิทธิ์เลือก ผู้ใหญ่บ้านคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นผู้รักษาการแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ใช้คำว่าผู้รักษาการแทนด้วยนะครับไม่ใช่ผู้รักษาราชการแทนนะครับไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะไม่ใช่ข้าราชการนะครับผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเพราะฉะนั้นไม่ใช้คำว่ารักษาราชการแทนใช้คำว่ารักษาการแทน อ่าต่อไปก็คือเรื่องของการดำเนินการของอำเภอนะครับเรื่องของการดำเนินการของอำเภอก็เดี๋ยวเราเอาไว้ คุยกันต่อในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับคลิปนี้มันเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวต้องอ่าทำกับข้าวให้กับลูกนะครับ ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้วันหยุดก็อยู่กับลูกสองคนนะครับก็ สงสัยยังไม่ตื่นนะครับเดี๋ยวผมต้องไปปลุกลูกแล้วก็ทำ เตรียมอาหารให้ลูกก่อนนะครับก็ พบกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดรับชมรับฟังแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้รับชมในคลิปต่อๆไปแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้แล้วก็สุดท้ายนะครับอย่าลืมว่าความสำเร็จไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตั้งใจคุณสำเร็จแน่นอนสวัสดีครับ